อ่า ยังไงทุกคนเลยค่ะ
แนะนำตัวนะ seven eight nine
Let's go สวัสดีครับพวกเรา DICE
อ่ะขอทีละคนหน่อยแนะนำตัวทีละคนหน่อย
สวัสดีครับผมคริสครับ
สวัสดีครับพี่มินครับ
สวัสดีครับน้องเฟรมครับ
สวัสดีครับปะโปครับ
ครับเจครับ
สวัสดีครับโอโปครับ
สวัสดีครับจีซังครับ
สวัสดีครับอเล็กครับ สวัสดีครับต้นครับ
ใช่ครับ
ความรู้สึกความรู้สึก
ก็ดีใจครับ แล้วก็วันนี้มาร่วมยินดีกับพี่ก้องนะครับ แล้วก็ทางคุณมิ้นด้วยครับแล้ว ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ยินดีกับครบรอบห้าปีแล้วนะครับ ได้มันได้ยินใช่ไหมครับ ได้ครับได้
ได้
เสียงดังนิดนึงลูก
ได้ครับงั้นหนูงั้นหนูพูดใหม่อีกรอบหนึ่งนะให้หนูพูดใหม่อีกรอบหนึ่ง ก็วันนี้มาร่วมงานแล้วก็มาโชว์ด้วยทั้งสองครับผมใช่ ปีนี้ความพิเศษเหรอครับ น่าจะเป็น DICE ในเวอร์ชันที่โตขึ้นครับผมใช
อ่า
่
โตโตขึ้นแบบไหนคะลูก
น่าจะด้วยลุคด้วยแล้วก็การแบบว่าแต่งตัวแต่งหน้าทำผมต่างๆครับผม น่าจะเป็นเรื่องของโชว์ด้วยในวันนี้
โชว์ปีนี้จะยังไงฮะโตขึ้นยังไงสบายสบายนิดนึง
เอ่อก็จริงๆวันนี้
เต็มพื้นที่
เต็มพื้นที่ครับแล้วก็
อ่าเรียกว่าเต็มพื้นที่แล้วกัน
ใช่ครับ
ครับผม
แต่พวกเราเพิ่งจบคอนเสิร์ตมาเนอะ
ครับผมเมื่อวาน
ใช่
คอนเสิร์ตครั้งนี้เป็นไงบ้างลูก
เลยครับ สนุกมากฮะ
มาก
แบบจัดหนักจัดเต็มเมื่อวานเพิ่งผ่านกันมาเลยครับ
ไม่มี เออ part part โชว์ของตัวเองในคอนเสิร์ตครั้งนี้แต่ละคนเป็นไงบ้างเอาทีละคนเลย
รู้สึกสนุกมากนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นมากครับผมที่ได้มาโชว์ที่ เขาเรียกว่าคอนเสิร์ตแรกของเราครับผมเป็นแบบว่าอะไรที่แบบว่าอยากมีทำให้แฟนคลับได้เห็นเหมือนกัน
ครับของผมก็รู้สึกโล่งใจมากเพราะว่าอึดอัดอั้นตันใจแบบซ้อมมานานอยากอยากแบบอยากให้ทุกคนได้เห็นแล้วแบบเมื่อวานทุกคนก็ได้เห็นไปแล้วครับ
ใช่ พูดทุกคนเลยใช่ไหมครับ
พูดเลยครับลูก
ครับผมก็ใน part ของโชว์เฟรมรู้สึกว่าตื่นเต้นมากๆเลยครับ แล้วก็มีโชว์ดูโอด้วยก็คือเพลงกับพี่มินได้ทำอะไรใหม่ๆ ก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ
ครับสำหรับโปโปก็ชอบ ชอบแบบว่าเขาเรียกอะไรอ่ะ เออชอบทุกโชว์ที่ที่ทำแล้วกันครับ แล้วก็รู้สึกว่าตั้งใจทำมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนชอบนะครับ
ครับผมก็พอตอนขึ้นดูแล้วรู้สึกว่าอ่าทุกคนดูจะชอบดูจะอะไรแล้วอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยโอเคละหายเหนื่อยแล้วมีความสุข
เข้าใจแล้ว
แล้วก็ส่วนโชว์ก็คือเต็มที่ครับสนุก
ครับผมผมตื่นเต้นมากเพราะว่ โชว์เมื่อวานอ่ะคือเป็นโชว์ที่แบบว่าพวกเราตั้งใจทำกันมากๆ แล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะชอบ เพราะว่าทุกคนพิมพ์กันใน X เต็มเลยว่าตลกมากอะไรเงี้ยครับครับ
ครับของผมเมื่อวานก็ตื่นเต้นที่จะได้เจอหน้าพี่พีไพรส์มากเลยครับ ก็บรรยากาศเมื่อวานก็สนุกมากๆเลยครับ แล้วก็ดีใจที่เราได้ไปโชว์เพลงที่เราซ้อมกันมาอย่างตั้งใจครับ
ครับผมผมก็สนุกมากแล้วก็มันมาก แล้วก็รู้สึกว่าผ่านไปไวมากๆเลยครับ แล้วก็ energy price ดีมากๆเลยให้การตอบรับที่ดีมากๆครับ
แล้วผมรู้สึกว่าเป็นงานที่มีความสุขสุดๆเลยอยากแบบเป็นอะไรที่จะหยุดไว้ ใจเรา
ครับก็เมื่อวานก็รู้สึกสนุกมากครับผมแต่ว่าสิ่งที่พวกเราซ้อมมาทุกงานแบบว่า ทุกคนได้ดูแล้วก็ดีใจที่ทุกคนชอบมากๆ
เสียงกรี๊ดในฮอลล์ของแฟนๆมัน fulfill ขนาดไหนอะลูก
คือทำให้แบบมีแรงเต้นเลยครับผม เสียงกรี๊ดของแฟนๆเนี่ยคือทำเป็นการปลุกใจทำให้พวกเรามีแรงเต้นมากๆเลย
Boost energy มาก
boost energy
ที่มาเต็มอ่ะ
แล้วหลังจากนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรอยู่ไหมฮะจากคอนเสิร์ตใหญ่แล้วสำหรับ DICE
มีอัลบั้ม
ก็ใช่ครับมีอัลบั้มครับที่เพิ่งเพิ่งปล่อย release ไปว่าว่าจะมีแบบว่ากำหนดการต่างๆในอัลบั้มเมื่อไหร่ครับ แต่ว่าตอนนี้แบบว่าปล่อยให้คนสามารถ pre-order อัลบั้มได้แล้วครับ แล้วก็มีทั้ง physical อัลบั้มแล้วก็มีในให้แบบว่าฟัง
สำหรับก่อนจะสิ้นปีแล้วไตรมาสจะมีซิงเกิลอีกไหมฮะสำหรับ DICE
ก็รอติดตามครับ
ใช่ครับ
ให้เป็นเรื่องของอนาคตละกัน
ใช่
อุบอิบอุบอิบได้อุบอิบ
ไม่เยอะพวกเราเนี่ย เอาโอเคฝากกันได้กันนะลูก
ฝากฝากได้
ฝากติดตามฝากติดตาม
ฝาก ครับผมก็ฝากพวกเรา DICE ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็มีอัลบั้มแรกของพวกเราแล้ว Possibility ครับผมสามารถ pre-order ได้แล้วครับ
ครับผมแล้วก็ฝากช่องทางโซเชียลมีเดียของพวกเราด้วยนะครับ dice underscore sunray แล้วก็ dice dot sunray นะคะ สามารถติดตามพวกเราได้เลยนะคะผมยินดีมากๆ
ได้ครับ
ครับ